สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมแล้วนะฮะกับช่องนายหัวล้าน channel นะครับผม วันนี้ก็ไปตลาดเหมือนเช่นเคยนะครับ ไปเราไปตลาดกันผมจะไม่พูดเยอะนะครับ ขึ้นรถกัน ก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับเตรียมตัวจะออกเดินทางไปตลาดนะครับผม ก็วันนี้ถ้ามีโอกาสผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูที่ตลาด ให้เยอะที่สุดนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเยอะได้แค่ไหนนะเพราะว่า บางทีมือก็ถือของ โอเคเพื่อนๆไปตลาดกันเนาะ ไป
นี่ผ้าเหลือน้อยไทยเราได้อะไรเนี่ย ทำเหลือน้อยนี่
<laughs>
80 บาท ยังปักรวยเอาไหม 565 บาท Ayo, rumah dia apa ya dia? เนี่ยสวยไหม
สวยสวยสวยภาพสวยมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถนะครับ เพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงรถกันแล้วนะฮะรถจอดอยู่ลานโลตัสเหมือนเช่นเคยนะโอ้ เหนื่อยครับ ดูของครับ ดูในภาพหรือดูในวิดีโออาจจะ น้อยนะฮะแต่จริงๆแล้วเยอะ ครับเพื่อนๆ ร้อนเหนื่อย เพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านนะครับ ไปกลับร้านกัน ครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดู หน้าร้านยังไม่เปิดของกำลังจะเตรียมของครับผม เพื่อนๆ ไม่รู้ว่า ภาพมันชัดหรือเปล่าครับเพราะว่า ตอนอยู่โลตัสที่ผมถ่ายกำลังจะเก็บกล้องร่วงครับเพื่อนๆ กล้องร่วงลงพื้นเลยเอาทางเลนลงอีกต่างหาก ผมก็ไม่มั่นใจว่าเลนข้างในมันแตกหรือมันร้าวหรือเปล่านะ อันนี้คือลองเอามาถ่ายดูว่าภาพมันชัดหรือเปล่า ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไง ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะผมขอตัวไปล้างผักล้างเนื้อล้างหมูก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ร้านเปิดแล้วนะครับ เปิดหน้าร้านแล้วพร้อมขายแล้วแต่แดดแรงมาก นี่ครับ แดดแรงจริงๆเพื่อนๆดูฮะ แดดแรงแดดเผา ยิ่งเป็นคนผิวขาวอยู่ด้วย ดำหมดเลยทีนี้ ครับเพื่อนๆในคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นถ้ามีเวลาผมจะถ่ายบรรยากาศตอนเย็นให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับสำหรับ เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆ ถ้าอยากชมคลิปผมเรื่อยๆก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ